สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cm โอ๊ต เชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ คลิปนี้นะครับก็ได้เวลานะครับรดน้ำต้นไม้นะครับ ปกติก็รดเกือบทุกวันในช่วงเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆแล้วนะครับ แต่ก็พระอาทิตย์นะครับก็ยังดูเหมือนเช้าๆอยู่เลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ อากาศที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังเย็นอยู่นะครับ ก็หลังจากที่หายป่วยนะครับ เมื่อกี้คลิปก่อนหน้านั้นลืมบอกว่าอาการป่วยมีเป็นหวัดด้วยนะครับ มีน้ำมูกนะครับ ก็รดน้ำต้นไม้นะครับ วันนี้เราสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยววันที่ 19 ก็จะเป็นเทศกาลตรุษจีนนะครับ เดี๋ยวมาในส่วนที่ยังไม่ได้รดนะครับ เดี๋ยวมารดต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดชุดกันก่อนนะครับ คือนะครับ เมื่อวานนะครับ ก็ชุดที่โชว์อยู่ในหุ่นนะครับ ก็ถูกจองไปหมดแล้วนะครับ ขายดีนะครับ ก็ตัวที่โชว์อยู่ในหุ่นก็ได้จับจองไปแล้วนะครับ ก็เก็บใส่ในถุงนะครับ วันนี้เราจะมาจัดใหม่นะครับ อีก 2 ตัวเอาอะไรดีนะ เอาชุดอะไรดีมาโชว์เนาะ คือชุดนะครับก็เช่าไปเยอะพอสมควรนะครับ มันก็พร่องไปบ้างนะครับ ก็เอามาเติมนะครับ เติมในส่วนที่ชุดที่จองไป เดี๋ยวโอจะเลือกเป็นชุดฮ่องเต้ หรือว่าท่านอ๋องประมาณนี้นะครับ เอาเป็นชุดนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวเอาชุดนี้ไปโชว์นะครับ เพราะมันจะมี prop เป็นหมวกด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเลือกด้านในชุดหนึ่งนะครับ ก็ชุดเหล่านี้ก็เป็นชุดที่จองนะครับ ส่วนที่ยังไม่ได้มารับเพราะว่ากติกาคือเช่าได้ 3 วันนะครับ ไม่เกิน 3 วันเนาะ รวมวันที่มารับชุดด้วยนะครับ จีนๆแบบนี้ก็ดูธรรมดาไปเนาะ สามารถหาซื้อได้ เดี๋ยวจะหาชุดที่อดตัดนะครับ อันนี้ เอาอันนี้ดีกว่าเวอร์ดี นะครับนี่ก็เคยโชว์แล้วนะครับเคยต้องโชว์แล้วแล้วก็ได้เช่าไป ซักแล้วก็มาใหม่นะครับก็จะเป็นชุดโอเวอร์แบบนี้นะครับแล้วก็ชุดนี้เดี๋ยวหาหมวกใส่ นะครับให้เข้ากับชุดเนาะเดี๋ยวเราไป จัดกันด้านนอกนะครับ ไปขึ้นหุ่นกันด้านนอกกันนะครับ มีหมวกฮ่องเต้มา2แบบนะครับ เตรียมไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราใส่ชุด หุ่นตัวด้านในก่อนแล้วกัน ชุดนี้ นะครับ ใส่ง่ายๆนะครับข้างหลังเป็นแค่ตัวตีนตุ๊กแกนะครับชุดนี้สั่งมาจากเมืองจีนนะครับ เดี๋ยวมีเอวด้วย มันจะมีคล้ายๆกับโอบิ คาดผ้าคาดเอวด้วยนะครับ เป็นหุ่นผู้หญิงแต่ว่า เอาใส่ชุดแบบผู้ชาย มันก็อาจจะขัดกันเล็กน้อยเดี๋ยวกันนะ เอาชุดนี้ก่อน เพราะว่าลูกค้าบางคนมีพุงนะครับตัวใหญ่มาก นะครับแล้วก็ยังมีพุงด้วยก็ต้องใช้เทคนิคในการ ประกอบชุดนะครับแบบง่ายๆนะครับ อันนี้มีคอ ต้อนรับเทศกาลตรุษจีน ประมาณนี้ จะดูอลังการและเท่ตอนที่ใส่หมวกนะครับ เอ้ยหรือว่าอ๋ออันนี้มันเป็นด้านหน้าแบบนี้โอเค โอเค นี่อันนี้จะเป็นด้านหน้าแบบนี้เนาะ หนึ่งชุด แล้วก็อีกหนึ่งชุด อันนี้ก็จะใส่ง่ายเช่นกันนะครับคนตัวสูงและตัวใหญ่จะเหมาะกับชุดนี้มาก นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเอาตัวนี้อยู่ด้านในแล้วกัน เพราะว่าผ้าคลุมตัวนั้นยาวมาก เวลาลูกค้ามาเอาตั้งไว้เฉียงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถนนทางเข้าจะอยู่ที่ทางนู้นนะครับ จะไม่ตั้งแบบตรงๆนะคะเพราะว่าเป็นถนนส่วนบุคคลเนาะ เป็นหมู่บ้านนะครับแล้วก็ทางตันด้วยนะครับ แม่โอ๊ตบ้านโอ๊ตไม่ได้อยู่ในย่านชุมชนย่านธุรกิจนะคะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ก็ ทางร้านน้องสาวโอ๊ตดูแลเพจอยู่นะครับแล้วในส่วนของ ลูกค้าในส่วนของโอ๊ตนะครับมือถือก็พังอะไรก็พังแต่ว่าเราได้ลูกค้าในฐานที่ปากต่อปากและลูกค้าที่ คือเปิดร้านมา20 กว่าปีนะครับ ก็ ลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าเก่าๆแล้วก็ลูกค้าใหม่ก็จะเป็นปากต่อปากแล้วก็สามารถ search นะครับหรือว่ากระทู้ไปที่พันทิปต่างๆนะครับร้านโอ๊ตก็จะขึ้นในเว็บไซต์ในเพจหรือว่าในที่มีการรีวิวของลูกค้าด้วยนะครับ ที่ได้จากการแฮชแท็กนะครับเนาะ ถ้าเกิดอยากจะทราบนะคะว่าเช่น search คำว่า ร้านเช่าชุดแฟนซีเชียงใหม่นะครับ หนึ่งในนั้นก็จะมีร้านโอ๊ตด้วย นี่นะครับชุดผู้ชายแต่เป็นหุ่นผู้หญิงมันจะไม่ค่อย มันเหมือนแบบ ดูสาวๆนิดนึง นะครับหุ่นผู้ชายตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ เหลือตัวเดียวนะครับตัวอื่นพัง เชื่อไหมครับว่าหุ่นมีเยอะๆนะครับ มันพังไปก็มีนะครับเพราะว่าหลายปีแล้ว เคยมีหุ่นที่มี แขนมีขามีหู มีหูมีตานะครับแต่ว่าพังไปนะครับเนาะ หุ่นแบบนี้ safe ที่สุดนะครับใส่ง่าย โอเคนี่ก็จะเป็นหมวกนี่ก็ทำเองนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีสำหรับการต้อนรับนะครับ เทศกาลตรุษจีนเนาะนะครับ คลิปนี้ก็ล่ำลากันไปก่อนเนาะ ก็จะเป็นชุดต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ติดกระดิ่งแจ้งเตือนรับชมโฆษณาช่องโอ๊ตด้วยนะครับ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ